ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้าตัวนี้จะเป็นรถไถอิสกิตู้แอร์นะครับสองเจ็ดครับผมมา test เรื่องความร้อน เรื่องระบบหางด้วยนะครับเพราะรถตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมมาตีโรตารี่นะครับมาดูนะครับ โรตารี่ของของเก่าญี่ปุ่นจะเป็นลักษณะใบเคียวแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมตีนะครับมันลึกครับมันลึกกว่า ของที่ผมใช้ของ ของรถ ทั่วๆไปนะครับ นี่ครับตีแล้วละเอียดแบบนี้เลยนะครับของของเก่าญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นซึ่งเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ ระบบเดินระบบหางใช้กดปุ่มเอาทั้งนั้นนะครับผมก็มาเทสด้วยนะครับแล้วก็มาตีที่ ข้างๆบ้านของผมนะครับ ดูความลึกนะครับความลึกของโรตารี่ตีดินของเก่าญี่ปุ่นจะลึกครับลึกเป็นคืบนะครับเพราะเป็นใบที่ ขวางและเรียวนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจเรื่องอุปกรณ์ต่อพ่วงและรถไถนะครับติดต่อผมเลยครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงครับผมจะเทสรถด้วยตัวผมเองนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับระบบหางไฟฟ้าระบบหางแมนนวลธรรมดา อันไหนจะถูกกว่าหรือแพงกว่านะครับสินค้าของผมมีทั้งรถไถเต็มคันครึ่งคันค่อนคันนะครับและแยกชิ้นส่วนอะไหล่ด้วยนะครับ ผมจะใช้เนื้อที่ข้างๆบ้านผมนะครับ เป็นตัวเทสนะครับ ก็ฝากคุณลูกค้าติดตาม YouTube ด้วยนะครับสาโรจน์ในช่อง Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับแล้วก็ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า แล้วก็ Facebook Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับภาษาไทยนะครับ นี่ครับสินค้าของผมนะครับ มีครับมีเข้าออกเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าญี่ปุ่น รถเมืองไทยคูโบต้าเมืองไทย รถ ตีเทิร์นที่ เก่าไทยเอามาระเบิดอะไหล่นะครับ แล้วก็อีกหลายๆยี่ห้อนะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมจะมา test รถอย่างนี้ลงวันละคลิปสองคลิปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณครับ